สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับผม ตามแนวทางพ่ออนันต์ครับมื้อนี้นะครับนะมาหอดมาถึงบ้านพ่ออนันต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ FC ครับผม พ่ออนันต์สิได้ตัวใดตัวเด็ดฝากตอน FC ทุกท่านทุกคนบอนะครับเนาะก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นสื่อกลางครับ เสนอเอาไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะมักกะจัดขัดกับพานคันมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับสำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะ แนวทางของพ่ออนันต์วันนี้ จะเป็นตัวไหนครับ FC ครับผม ถ้าคอย ฟังพ่ออนันต์พลติบอกสู่ฟังนะครับเด้อ FC ครับผมเอาเพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะพ่ออนันต์เพิ่นกำลังมาครับ FC ครับ สวัสดีพ่ออนันต์
สวัสดีครับ
ครับผมตามแนวทางของพ่ออนันต์ครับ FC ครับผม เป็นยังไงบุปูมาบอกไปบุ งวดต่อมาเป็นยังไงงวดว่างหันคือว่าได้ทะเบียนรถไหม
ไม่เป็นหยังได้ไม่เอาเสียงไว้บ่ได้ออกมาเบิ่งบัดเลขออกแล้วค่อยมาเบิ่งน่ะ
โอ้
ยังอยู่5665น่ะบัดนี้
โอ้
59ไหม
ได้มาเมื่อใดทะเบียนรถนะ
โอ้ยได้มาวังอันพอไว้มาอันแล้ว หันบ่ได้ออกมาให้เบิ่ง
โอ้หลัง โอ้ตอนมางวดนะ
มางวดสุดท้าย
โอ้ห้องสุดท้ายนะ
มาแล้วก็พอเฮงมาน้ำคนอีก
โอ้บ่ได้ออกมาให้เบิ่งเลย
มันมาพร้อมกันกับพ่อเฮง
มาพร้อมกันนั่นละ
นั่นละ
คือว่าเมื่อนั้นบ่ทันได้ทะเบียน
เมื่อนั้น ได้มาแล้วอยู่ในรถ
โอ
มันเอาออก <laughs> ไว้นี่ก็กะโหลกมันน่ะ
้ เออ
บัดนี้ออกแล้วเงี้ยใหญ่
เออ
เจ้าเบิ่งเลขทะเบียนว่า ไปถอดมาเบิ่งหมาขี่รถตัวนี้ว่าซั่น
บ่ทันได้ติดอยู่บ่ทะเบียนนี่
บ่ พ่อนี่ติดได้มาแล้วมันก็ได้มือสองมือเนาะก็มาก็ใส่กะโหลกมาก็ไว้หันจอดร้ถ
โอ ตัวไหนก็ทะเบียนรถนะ
สุกสิบ่ได้เนาะ
59
59 23 32
5932
23นี่ล่ะ
23 แห่งว่าได้เต็มๆเลยตัวนี้2332นี่
มันก็ ซื้อ
ตัวเหลือตัวไหนบัดนี้
เดี๋ยวหาเก้า
อย่าหาเก้าหาหกก็ได้
59 56ทะเบียนรถเอาลงไว้ก่อนหาเหลือตัวมันออก59คือ56 52ก็ได้53ก็ได้ คันมักติด2ติด3มันบ่แต่ว่าเอาหาก็หานกทะเบียนเนาะ
มันมีไอ้ติดซีคือเก่าน่ะ เอาใหญ่เปิดไม้แล้วเบิ่งเนาะอยู่ในกระโหลก
59กับ56นี่ละ ของมันนั่นฝันจังไรพอนั่นบัดนี้แล้วก็ฝันเฮามือนี่งวดนี้
บ่หันให้มั่นใจ
เอาเราบ่เป็นหยังเราลวดนะ เพิ่นมา
ฝันแล้วขั้นฝันจำบ่ได้ปานใดเนี่ยผม มันบ่นั่น
เพิ่นมาว่าจังไดค่อยจำบ่ได้
มันต้องรอไปอีกก่อน แต่ที่นี่เนี่ยมันก็ต้อง ถามยายอยู่วังนึงนี่ว่าข่อยฝันจังซี่มันออกหยังหึงวดก่อนนะว่าซั่น
เออ
ก็บอกจำเอาจำเอาตัวว่าซั่นมันออกมาโอ้ยแม่นอีหลี
อ๋อ เออ ฝันจังได
ฝันว่ามีแม่ยิ่งมานอนนำนี่แหล้ว
โอ้ อืม
มานอนว่าบ่อยนอนบ่อยนอนก็ยังมานอนลงทั้งข้างอยู่
เออ
ฝันจังซี่มันออกตัวใดหึว่าซั่นจำเอาตัวผู้ใดเคยฝันหอมใดว่าซั่นแล้วว่า
อ๋อ งวดนี้แม่นบ่
บ่งวดก่อน
งวดก่อน
งวดก่อนหมดพอไหวมาแล้วพากันเมื่อแล้ว
โอ้โอ้บ่ได้มาโค้งสุดท้ายอีก
บ่ได้มาอีกว่านี่คือโค้งสุดท้ายแล้วแม่นบ่ล่ะ
อืม เออ
บ่ได้มาก็เลยอ๋อสร้างเขาว่าซั่นเนาะ
เออ
จ้าจ้าเลยเนาะ
อืม อืม อืมเป็นจังไดงวดนี้เฮาฝันจังไดฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถอีกบ่
เนี่ย
โอ้เอา ยกขึ้นให้ FC เบิ่งได้ไปยัง
บอกว่า
เออทะเบียนรถใหม่ๆครับพี่ครับผมเข้าเต็มๆ2332เหลือ
เดี๋ยวทั้งนาน
59
เดี๋ยวทั้งหน้า
เออ เหลือ59เด้อครับเด้อ FC ครับผมบ่ทันได้ออก
มาแล้วพันมีเนี่ยติดมันก็ได้พันติดก็ได้ไว้ในกระโห้ลกมันโอ้ย
เออเออ โอ บ่ทันได้เอา แต่ว่าสิ ฝันเกี่ยวกับรถบ่พอนั่น
งวดเนี่ย
เออ
บ่ได้บ่ได้ฝันเกี่ยวมันดิ
ติ อืม
พันฝันเกี่ยวเขา
อืม
เต็มเต็มเลยเว้ย
โอ้ เต็มๆเลย59โอ้59 56นี่แหละเนาะ
59 56นี่แหละไว้ก่อน
เออ 59 56เนี่ยเอาไว้ทะเบียนรถพอนั่นเด้อครับ FC ครับผมแต่ว่าอันความฝันจำบ่ได้ติ
จำบ่ได้ ความฝันจำบ่ได้ จำได้แน่บ่ได้แน่ก็เลยปะ
เออ
มันต้องถ้าเอามันจำได้อีหลีว่าซั่น
เอาเข้าดูเข้า
เว้าเพิ่นเลขผมมัก เลขก็ยังมีสีอีกอยู่
โอ้ตัวมักก็เถอะเว้ย
ครับ ผมมัก421งวดนี้
421
แม่น เลข3ตัวเล่น
3 421
กับ5665นี่แหละ
เออ
งวดนี้ผมมักจังซี่
โอ้เอาเลขมักไปก่อนเนาะ
ครับ
เลขมักเลขชอบไปก่อนเพราะว่าฟันบ่มั่นใจปานใด
บ่มั่นใจ
ก็ได้ ให้เอาแต่ของมักนี่แหละ มักในใจได้บ่ตัวนี้
มักในใจ
โอ้ เอา ยังคือถิ่มลง มักชอบในใจเด้อครับเด้อ FC ครับตัวนี้ สำหรับพ่อนั่นบ่ทันได้ มั่นใจว่าท่านว่า เลขบ่มั่นใจ แต่ว่ามักชอบไปก่อนกับทะเบียนรถว่าซั่น
ทะเบียนเราก็ยังนี่นะ
ทะเบียนรถยังโคโลอยู่56 65 59 95
อวยหัวขึ้นก็เลขหก
เออ
<laughs> อวยโลกกะ
เออ
เลขเก้า
เออ
คันฝันเกี่ยวรถคันไหนมันก็ดีมันก็สิออกอยู่
อืม
ยามไหนยามนั่นล่ะคันฝันเกี่ยวมันก็คัก
เออ แต่ว่างวดนี้บ่ทันได้ออกบ่ทันได้ฝันเกี่ยว
บ่ ในฝันเกี่ยว
อืม
บ่ในฝันเกี่ยวอันใดบ่ในเอาหยังมาให้จักเทื่อนะอัน
อืม เออ
ในนี่เทิง
แต่วัน ตั้งแต่วันพระก็บ่ทันได้ฝัน
มันยากเวียกหลายมันเมื่อย
เอออันปู่เพิ่นก็บ่ทันได้มาย่างมาไกลเลย
เกี่ยวเขา บ่ ทันมาเลยงวดนี้
อืม
บ่ทันได้มาซูนบ่ทันได้มาหยัง
เออ
สีเขาแล้วมากวนนี่
เออ
เป่าน้ำเขาฝนสิตกค่ำ
โอ้ย่านฝนตกค่ำเข้า
เว้ยมันก็เกี่ยวเขาได้สองมือตัวฝน ตึงมาสองเที่ยวมือนั่นโอ้ตายตายตาย
โอ้ เมื่อก่อนนี่
บางเงินอาทิตย์กวนไหม
เออ ว่านเมื่อก่อนตัวฝนตก
ปัดไปทางนั้นผมมีฝน
เออ
ปัดขามทางมานี่มานี่
โอ้
มีฝนออกไปฝนมันมีฝนเอา
โอ้มันซื้อฝนพอดีเลย
มัน ตั้งใจใส่แต่ผู้เดียวแท้ว่าซั่นดอก
เออ
มันก็บังเอิญพูดดอกว่าซั่น
เออ มันบังเอิญแต่ผู้เดียวพวกอาทิตย์ ถ้าตอนที่เลขออกนี่รถนี่ก็บ่ฝันเกี่ยวเล่นบ่
บ่ ตอนนั้น
ตอนเอาทะเบียนรถไม่ไหมนี่
โอ้ ฝันว่าย้ายขี่ไปใส่บุ
อ๋อ
ฝันอยู่ทางฝันได้ขี่มันอยู่
อืม
แต่มันก็บ่ได้คิดว่ามันสิมาออกอยู่ตัวนี้แต่ว่าเอา คันนั้นมาก็ออกดีดีได้คันเก่า
เออเออ
338
เออ
คันนั้น แต่รถนี่ก็ยังออกหลายเที่ยแล้วนี่
เออแม่นอยู่
<laughs> รถอันนี้ก็มาออกอีกแล้วรถมอเตอร์ไซค์คันเก่าหั่น
7007เนาะ เออ อืมอืม
ก็ยังออกเนาะ
เออมาตรงกับทะเบียนรถพอไว้อีก59 559
รถไถใหญ่คือกัน
เออแม่นอีหลีเนาะเออรถไถก็ได้เนาะ
ออกเด้ โอ้ยว่าซั่นเนาะ
โอ้ อืม
บ่กันเรามาถามมา หา แต่ป้ายทะเบียนรถคันนั้นเท่าใดนี่นี่ผมมั่นใจรถ
เออ เออ
คันละว่า
อืม
โอ้ยมันก็ตัวนั้นตัวนี้ตัวแสดงว่า
ว่ามันสิมามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่บ่
เพิ่นบอกตัวนั้นรถ
เออเออวันสิมามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่บ่เห็น
บ่ยังบ่ฮู้
พอไหวมาแล้วปุ๊บนี่ บ่มาบอกก่อนสิมาบอกทีหลังไง ครับ FC ครับพอนั่นทะเบียนรถเด้อครับเด้อ FC ครับผมค่านั้นออกไปแล้ว2332เหลือทั้งหน้า5995บ่ทันออกเนาะครับเนาะFC กับไปพิจารณาเบิ่งครับ FC ครับผมนี่คือ แต่ว่าโตของพอนั่นมักกัน421 FC ที่มักเอา124ก็ได้ นะครับเนาะ4211สิกลับไปกลับมาเนี่ยตัดเอา4114 2112 4224ครับอันนี้ตัวมักตัวชอบเพิ่นซื้อแต่ความฝันนั่นเพิ่นว่าบ่ทันได้ฝัน
เถียงกับยายอยู่มื้อเช้านี่เจ้ามักตัวใดยาย
เออ
เดี๋ยวมันออกวันที่17เต็งวันนี้
เออฮะ17 16
ออก17
แม่นบ่เอาข่อย
ง่ายมือเด้เขาง่ายมือเด้แต่ว่า
ฮะ
16อยู่แต่ว่ามันเลขสิออก17
เอ้า
มื้อเลขออกมันสิออกวันที่ 17
เอาลง16บ่ได้เป็นหยังคือย้ายมื้อ
บ่ฮู้แล้ว ผมได้ยินหมวดเขาเจ้าเว้าว่าเลขงวดนี้สิบ่ได้ออกวันที่ 16 ที่ว่ามันถืกวันหยังบุ
เอ้ามันบ่มีวันหยังได้ล่ะ
จักแล้วเขาว่า 17 ได้เลขออกงวดนี้
บ่มันเลขสิออก17
ผมเถียงกับยายอยู่
เออ
ข่อยมัก 16 กับ 19 ว่าซั่นยายว่า
โอ้
เลขมันเคยออกแบบนี้มันต้องออกจั่งซั้นว่า
เออเออ มัก16กับ19ติ
นอนบอกกันอยู่นี่
เอาเลขออกมื้อใด FC ก็คอมเมนต์มาบอกเด้อครับ <laughs> FC
ผมได้ยินว่าซั่นเด้
จับได้บ่นั่น
เลขงวดนี้บ่ได้ออกวันที่ 16 เด้อว่าซั่นก็อย่าว่า
อันนี้คือเลขมักเลขชอบเด้อครับ FC ครับผมของปอนั่นครับ มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะ คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานพอสอยพารวยผู้เฒ่าพารวยนะครับ มันแม่นอีหลีบ่เลขไปออกวันที่ 17 นี่ พอไว้คือลงวันที่ 16 มาตลอด <laughs> ก็บ่ได้ยินเขาว่าจังไดนะ อันซุมมัน
ผมตอนฟังในยูทูบนี่แล้ว
โอ้ ตอนที่เขาปักอันออกสลากกินแบ่งเขาก็บอกว่างวดหน้าจะออกวันที่ 17 ได้ เขาบ่ได้
ว่าดิ ผมก็เบิ่งอยู่ เขาบ่ว่า
อ๋อ เอา
แต่ว่าพวกอันยูทูบของอัน
ครับผมก็คือว่า
ตู้มหาเฮง
เอาเฮาอัน
โอ้ ตู้อันนั่นแม่ตู้พารวยนี่ห้า
ครับผม ครับผม เอ้า โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับ ขอบบุญขอบคุณพ่อนั้นหลายครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ